เรียกว่าความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับแรกถูกต้องแล้วล่ะครับ โดยฐานะของโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ได้ออกมาประกาศชัดเจนเลยครับว่า พวกเขานั้นพร้อมจะย้ายเมืองในการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 หากว่าพวกเขาพิจารณาแล้วว่า เมืองดังกล่าวไม่มีความปลอดภัยในการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่กำลังจะมาถึงครับ โดยที่ณปัจจุบันครับมีอยู่ 11 เมืองในประเทศอเมริกาที่ได้สิทธิ์จัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาระดับโลกในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งมีทางด้านของแคนาดาและเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพร่วมด้วย โดยที่ทางสหรัฐครับพวกเขามีกำหนดจะจัดการแข่งขันทั้งหมด 78 จาก 104 เกมรวมถึงนัดชิงชนะเลิศ ซึ่งทางด้านของฟีฟ่าครับพวกเขาเป็นคนดำเนินการจัดการแข่งขันและเลือกเมืองต่างๆ แล้วถ้าหากว่ามันมีการปรับเปลี่ยนในตอนนี้หรือในช่วงท้าย นี่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่มีความท้าทายอย่างมาก และมันก็ยังไม่ชัดเจนว่าทรัมป์จะมีอำนาจในการสั่งย้ายสนามแข่งขันหรือไม่ โดยทางด้านของโดนัลด์ ทรัมป์ได้ออกมากล่าวครับว่า นี่จะเป็นความปลอดภัยสำหรับฟุตบอลโลก หากผมคิดว่ามันไม่ปลอดภัย เราจะย้ายไปยังเมืองอื่น โดนัลด์ ทรัมป์กล่าว ซึ่ง 11 เมืองที่ประเทศสหรัฐที่จะใช้จัดการแข่งขันประกอบด้วยแอตแลนตา บอสตัน ดัลลัส ฮูสตัน แคนซัสซิตี้ ลอสแอนเจลิส ไมอามี นิวยอร์ก นิวเจอร์ซีย์ ฟิลาเดลเฟีย ซานฟรานซิสโก และซีแอตเทิล โดยที่ทรัมป์ถูกถามเรื่องเมืองที่ใช้จัดการแข่งขันที่อยู่ในฝ่ายของพรรคเดโมแครตอย่างเช่นซีแอตเทิลและซานฟรานซิสโก ซึ่งทั้งสองเมืองครับจะต้องใช้จัดการแข่งขันถึง 6 แมตช์เลยทีเดียว แถมนอกจากนี้ครับพวกเขายังได้พูดถึงเมืองอย่างลอสแอนเจลิสอีกหนึ่งในบ้านที่มั่นของพรรคเดโมแครตที่จะใช้จัดการแข่งขันโอลิมปิกปี 2028 และเกมเวิลด์คัพอีกถึง 8 นัด โดยทรัมป์ได้ออกมากล่าวต่อถึงเรื่องนี้ว่า หากมีเมืองไหนที่เราคิดว่ามีภัยอันตรายแม้เพียงเล็กน้อยในฟุตบอลโลกหรือโอลิมปิก แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฟุตบอลโลกที่จะลงทำการแข่งขันหลายเมือง เราจะไม่อนุญาตให้จัด เราจะย้ายออกไปเล็กน้อย โดนัลด์ ทรัมป์กล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ